สวยจัง <laughs> สวัสดีค่ะ อยู่กับขยันเที่ยว Channel อีกแล้วนะคะคุณผู้ชม วันนี้พามาดูบอนสีสวยๆค่ะ ของขยันเที่ยว Channel เองนะคะคุณผู้ชม มีอะไรบ้างมาดูค่ะ อันนี้นี่กำลังสวยค่ะคุณผู้ชม มาดูกันค่ะ
มาดูต้นนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพิ่งได้มาเมื่อเช้านี้เองนะคะ เพราะว่า อ่า พอดีไปเดินตลาดบอนสีค่ะ เขาบอกว่าชื่อว่านพจักร แต่แต่หนูไป search ดูใน Google แล้วมันไม่มีชื่อนี้นะคะ คุณผู้ชม ถ้าคนไหนรู้จักบอกหนูด้วยเด้อว่าเขาชื่อว่าอะไรนะคะ ต้นนี้ แต่เขาสวยนะดูดิ อ่า กระดูกของเขาเนี่ย มันมันจะนูนออกมาเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลย กระดูกของเขามันจะนูนออกมาเลยดูดิ มันเป็นแบบนี้เลยนะคะ หนูก็ไม่เคยเห็นพอดี หนูเห็นแล้วหนูหนูว่ามันสวยดีนะ หนูก็เลยซื้อเมื่อเช้านี่ค่ะ ไปเดินตลาดบอนสี เพิ่งจะเจอเพิ่งจะเห็นว่า เออเขาสวยดีดูดิก้านกระดูกของเขาจะเป็นสีสีขาวแบบนี้เลย แล้วก็มันนูนออกมาเลยนะ ก้านกระดูกของเขาน่ะจะนูนออกมาเลย หนูว่ามันสวยดี หนูก็เลยซื้อมาเมื่อเช้านี้นะ แต่หนูไม่รู้จักชื่อค่ะ เขาบอกว่าชื่อ ชื่อนี้นะ ชื่อนพจักรนะ แต่หนูไป search ดูใน Google มันไม่มีค่ะ มันมันไม่ใช่แบบนี้นะ มันไม่มีชื่อนี้ หนูก็เลย เอ๊ะ เขาหลอกเราหรือเปล่า หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาชื่อนี้ แต่จริงๆแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าเขาชื่อว่าอะไร ถ้าคนไหนรู้จักบอกหนูด้วยนะ ว่าเขาชื่อว่าอะไรนะคะ เนี่ยต้นนี้เนาะ นี่ดูดิ ก็จะสวยประมาณนี้เลย อืม นี่ ก็มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้เขาสวยจริงๆนะ ใบของเขาสวย อันนี้หนูได้มาหลายเดือนแล้วค่ะ ตอนนั้นซื้อมานี่ ตอนนั้นซื้อมานี่ราคาแพงมากนะ ซื้อมาตั้งแต่ใบนิดเดียวเท่าหัวนิ้วโป้งมือนี่สองใบสามใบนะคะ ตอนนั้นที่หนูซื้อมา อ่า พันห้านะ ตอนนั้นกำลังแพง หนูก็อยากได้ชายชนนะ หนูก็เลยซื้อมานะคะ แต่เขาบอกว่ามันกัดสีแน่นอนเขาว่าอย่างนี้ แต่เอาไปเอามามันเป็นแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมผ่านไปหลายเดือนแล้วมันก็เป็นแบบนี้ แต่แต่หนูก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเขาก็สวยของเขานะ เขาก็สวยสวยสวยเฉพาะตัวของเขาอะค่ะ ชายชน ดูดิ ถึงเขาไม่กัดสีเยอะแยะ แต่เขาก็สวยเนาะ ดู สีด้วยสีด้วยลวดลายของเขาหนูก็ว่าเขาสวยสวยอีกแบบนึงเหมือนกัน ดูดิ ความแปลกใหม่ของเขาเนาะ ลวดลายของเขาก็สวยค่ะ ต้นนี้ก่อนเนี้ยเคยมีคนถามซื้อหนูนะ แต่หนูไม่ขาย ตอนนั้นยังไม่กัดสีเลยสักใบนะ ตอนนั้นเนี่ยคือเป็นแบบนี้หมดเลย สี่ใบเป็นแบบนี้หมดเลยนะ หนูหนูไม่ขายค่ะ หนูว่าหนูหนูจะเอาไว้ลุ้นนะ หนูไม่ขาย แต่ตอนนี้เขาก็เริ่มจะกัดสีแล้วนะคะ เนี่ย มีมีกัดสีปะปลายแล้วนะ นี่ คือคือคนเลี้ยงบอนสีอะนะคุณผู้ชมนะถึงมันจะกัดสีไม่มากแต่ว่าถ้าเขาโตอย่างเงี้ยเขาโตเขาแข็งแรงเงี้ยมันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งของคนเลี้ยงบอนสี ไม่ต้องไม่ต้องกัดสีทุกใบไม่ต้องสวยเป๊ะเหมือน เหมือนเหมือนเจ้าอื่นเขาหรอกเนาะมันก็สุขความสุขทางใจของเรา ดู สวยจังเลยดูดิลวดลายของเขาก็มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้เขาโตเต็มที่แล้วนะคะเนี่ยเขาชื่อว่าธิดาแม่กองนะคะอันนี้ เขาโตเต็มที่แล้วเนี่ยหนูเลี้ยงมาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะดูดิเขากัดสีสวยจังเลยอ่ะ ดูหนูชอบจังเลย อันนี้เขามีลูกแล้วนะคะ นี่เขามีลูกแล้วดูดิ มีลูกให้เชยชมแล้วอีกหน่อยก็จะแยกลูกเขาแล้วนะคะตอนนี้ยังไม่ได้แยกเขาเล็กอยู่ให้เขาโตอีกหน่อยนึง ธิดาแม่กลองนะอ่าสีของเขาก็จะเป็นสีเขียวแก่แล้วก็จุดจุดลายแดงแบบนี้นะ แข็งแรงมากค่ะเพราะว่าหนูเลี้ยงตามธรรมชาตินะ หนูเลี้ยงธรรมชาติเลยไม่ได้ใส่ตู้อบเลยค่ะเนี่ยสี่ห้าต้นนี้ไม่ได้ใส่ตู้อบเลยเลี้ยงตามธรรมชาติเลยสวยๆแบบนี้เลยดู กัดสีสวยเลยธิดาแม่กองเมื่อก่อนนี้จะเป็นบอนที่ขายดีมากๆนะคนไหนโทรมาก็ธิดาแม่กองธิดาแม่กองแต่ตอนนี้คือเขาน่าจะมีกันเยอะแล้วเนาะแต่ต้นนี้หนูไม่ขายหรอกค่ะหนูเอาไว้ไปเป็นเอาไว้ทำเป็นแม่พันธุ์นะ เพราะว่า เรา ก็สะสมไปเรื่อยๆนะบอนอันไหนที่มันสวยและแล้วสีสันมันแบบไม่ซ้ำคนอื่นอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะสวยประมาณนี้เลยดู ก็มาต่อด้วยอันนี้นะคะคุณผู้ชม นี่อันนี้เขามีชื่อว่าหลวงพ่อพูนนะอันนี้หนูได้มานานแล้วนะ ดูเขากำลังกัดสีงามมากเลยดูดิ นี่กำลังกัดสีเลยอันนี้โผล่มาใหม่ก็กำลังกัดสีเหมือนกันนะหลวงพ่อพูนอันนี้เป็นเขาจะเป็นเหมือนบอนใบไผ่นะคะเนี่ยดูดิ เขาจะเป็นมอนบอนเหมือนบอนใบไผ่ใบจะเรียวสวยประมาณนี้แล้วเขาก็จะกัดสีค่ะ นี่มาดูอันนี้อันนี้กัดเป็นสีชมพูเลยดูดิ อันนี้เป็นบอนเก่าแก่ชนิดหนึ่งเหมือนกันที่น่าสะสมแล้วก็จะหายากมากนะคะไม่ค่อยเจอกันตามตลาดนัดแทบจะไม่มีเลยนะคะอันนี้บอนใบไผ่อันนี้เป็นหลวงพ่อพูนนะคะ เป็นบอนเก่าแก่อีกต้นหนึ่งที่ควรสะสมนะคะแล้วก็มันหายากมากค่ะต้นนี้หนูก็ไม่ขายนะหนูเอาหนูเอาจะเอาไว้เก็บเป็นแม่พันธุ์ค่ะเพราะเขาเป็นบอนบอนเก่าบอนแก่นะที่หายากนะ ก็บอนเก่าๆก็จะเก็บไว้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันหาไม่ค่อยมีแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก็จะมีบอนใหม่ๆออกมาเยอะบอนเก่าๆคนก็จะเก็บกันเยอะตามตลาดก็จะไม่ค่อยมีแล้วฉะนั้นเรามีแล้วก็ต้องสะสมไว้นะคะคุณผู้ชมเพราะมันหายากดูเขากัดสีเป็นสีชมพูเลยเนาะดูดิ อันเนี้ยหนูชอบจริงๆเลยอันเนี้ยหนูได้มานานแล้วนะเนี่ยอันเนี้ยหลายเดือนแล้ว อันนี้ก็จะเก็บไว้ซ่อนไว้หลวงพ่อพูนสวยงามจังเลยอะดูดิ เนาะ <laughs> หนูว่าจะเปลี่ยนกระถางให้เขาอยู่ดูรากเขาออกแล้วนะคะเนี่ยอันนี้กระถางหกนิ้วนะหนูว่ามันมันเล็กไปสำหรับเขาแล้วเพราะรากเขาโผล่แล้วหนูว่าจะเปลี่ยนกระถางให้เขาอยู่อันนี้กระถางหกนิ้วนะเนี่ยมันเล็กมาต่อด้วยต้นนี้เลยนะคะเนี่ย อันนี้สวยไม่มีที่ตินะคะ ชายชนสวยจนแบบคือแดงทุกใบค่ะเนี่ย หลอดหลอดอีกหลอดนึงก็แดงแจ๋เลยเนี่ยนะหลอดเนี้ยนะเขาแทงออกมาแดงแจ๋เลย คือคือต้นเนี้ยก่อนนี้เนี่ยล็อตหนึ่งเขาจะมีอยู่ อ่าสี่ต้นหรือห้าต้นเนี่ยหนูขายไปหมดแล้วเหลือต้นนี้ต้นเดียว คือต้นนี้ที่ที่เอาเก็บไว้เนี่ยเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันกัดมันกัดสีนิดเดียวอันนี้คือคือใบใบที่สามของเขานะก่อนนี้เขาจะมีอยู่สามใบใบเนี้ยใบที่สามของเขาคือจะส่งให้ลูกค้าแหละตอนนั้นน่ะนะทีเนี้ยลูกค้าเขาบอกว่ามันกัดสีน้อยไปต้นนี้ไม่เอาเขาว่าอย่างนี้หนูก็เลยบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรถ้าไม่เอาก็เดี๋ยวหนูเก็บไว้แล้วกันหนูก็เก็บเขาไว้ต้นหนึ่งค่ะได้มาห้าต้นหนูขายไปสี่ต้นก็เหลือต้นนี้ต้นเดียวเพราะว่ามันแต้มสีน้อยนะลูกค้าเขาบอกแต้มสีน้อยเขาไม่เอาหนูก็เลยเก็บต้นนี้ไว้พอเก็บไว้แล้วคุณผู้ชมดูดิไม่ว่าจะเป็นใบใบไหนใบไหนเขาแดงทุกใบเลยดู ดูดูดิพอเขาโผล่มาเหมือนเหมือนว่า เหมือนว่าเขา <laughs> เขาน้อยใจหรือเปล่าว่าบอกเขาไม่แดงอะไรเงี้ยเขาก็เลยแดงทุกใบเลย <laughs> ดูอัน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 นี้ใบใบนั้นอะนะที่เขาบอกว่าไม่แดงพอมาใบนี้ดูดิเขาก็จะเริ่มแดงดูดิแล้วเขาก็จะไล่เรียงกันมาแล้วดูดิ มันก็แดงทุกใบเลยดูจะแดงมากแดงน้อยเขาแดง จะแดงมากแดงน้อยเขาแดงทุกใบเลยดูดิอันเนี้ยหนูแบบหนูภูมิใจมากๆเลยอย่างน้อยน่ะเหมือนว่าดูถูกเขาไว้เดี๋ยวจะแดงให้ดูอะไรประมาณไหนอะเนาะดูดิ <laughs> สวยจริงๆโอ้ยแดง อันนี้ก็เลี้ยงตามธรรมชาติเหมือนกันนะคะอันเนี้ยหนูเลี้ยงตามธรรมชาติเหมือนกันแต่อันเนี้ยอันเนี้ยจะจะจะดูแลเขาดีหน่อยนึงนะเพราะว่า อ่า กลัวกลัวโดนขโมยค่ะอันนี้ก็จะดูแลเขาดีหน่อยนึงจะเก็บให้มิดชิดหน่อยนึง เพราะว่าแถวบ้านขโมยมันเยอะนะบอนสวยๆก็เลยจะต้องเก็บไว้อย่างดีเนี่ยสามสี่ห้าต้นที่หนูโชว์เนี่ยก็ก็จะเก็บไว้ไว้อยู่อยู่ เอ่อรวมรวมกันนะบอนที่ว่าราคาสูงสูงหนูหนูจะเก็บไว้ต่างหากจะเอาไม่รวมจะไม่รวมกับบอนบอนอื่นนะอย่างอย่างต้นนี้สวยมีคนเขามาขอซื้อหนูเยอะนะต้นนี้แต่หนูยังไม่ขายค่ะเพราะว่าหนูจะเอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะเพราะว่าเขาแดงขนาดนี้เลย อ่าล็อตที่ว่าหนูขายไปสี่ต้นนะเขาก็คงจะแดงเหมือนกันแต่หนูจำไม่ได้ว่าว่าหนูส่งไปจังหวัดไหนบ้างนะแต่ว่าเขาเขาเป็นต้นเดียวกันค่ะแม่แม่พันธุ์ต้นเดียวกันผ่ามาจากต้นเดียวกันแต่ไม่รู้ว่าต้นอื่นที่หนูขายให้ลูกค้าไปเนี่ยเขาจะแดงอย่างนี้หรือเปล่าเนาะอันนี้หนูเลี้ยงตามธรรมชาตินะบอนสีอ่ะไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องเลี้ยงเลี้ยงแบบพิถีพิถันนะคะเลี้ยงแบบธรรมชาติบางคนบอกโอ๊ยต้องใส่ชูรสต้องใส่นมเปรี้ยวต้องใส่ไม่ต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะเลี้ยงธรรมชาตินี่แหละค่ะพอเลี้ยงธรรมชาติเสร็จให้เขาโดนแดดบ้างรดน้ำบ้างแล้วก็ใส่ปุ๋ยนี่นะ ใส่ปุ๋ยเนี่ยเหมือนที่ เนี่ยใส่ปุ๋ยเนี่ยเหมือนที่หนูใส่เนี่ย ปุ๋ยสิบสาม สิบสาม ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะ ถ้าเยอะเกินไปเขาเขาจะตายนะ ใส่ประมาณสักสี่ห้าเม็ดพอ เนี่ย เขาเขาก็จะกัดสีสวยประมาณนี้เลยค่ะเนี่ย ก็เหมือนเนี่ยหนูก็ใส่ปุ๋ยนี่เหมือนกันใบเขาก็จะกัดสีเข้มประมาณนี้ อันนี้เหมือนกัน อันนี้หนูก็ใส่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม แล้วเขาแทงยอดดีมากดูดิ โผล่ออกมาก็แดงแจ๋เหมือนกันยอดของเขาน่ะเนี่ย คุณผู้ชมเห็นป่ะเนี่ย เนี่ย เนี่ยความภูมิใจของหนูเลยดูดิ หนูภูมิใจมากๆเลยต้นนี้ อย่างน้อยก็เออเนาะเราเลี้ยงบอนสี เขาสวยประมาณนี้เราก็มีความสุข ดูทุกๆวันก็จะมาดูเขาเช้าเย็นเช้าเย็น นี่ดู อันอันต้นเนี้ยได้มาก่อนนะ ต้นเนี้ยหนูได้มาก่อน แต่ต้นเนี้ยไอ้ล็อตล็อตแรกนะขายไปหมดแล้วเหลือต้นนี้ต้นเดียวก็เก็บไว้ แต่สักวันหนึ่งเขาเขาก็จะต้องแทงเขาเขาก็ก็คงจะแดงอะค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มที่จะกัดแดงแล้วเนี่ยเห็นปะ อันเนี้ยก็เหมือนกัน นี่ มันก็สวยเหมือนกันเนาะเลยสวยมากๆเลย ความสุขของคนเลี้ยงบอนสีมันแก้เหงาแก้เครียดได้ด้วยค่ะ เวลาเราเหงาเหงานะ นี่แหละ มาดูเขาหน่อยรดน้ำเขาหน่อยใส่ ใส่ปุ๋ยให้เขานิดนึง นี่แหละความสุขของเรา ความสุขที่เราหาได้คุณผู้ชม
ค่ะก็หลังจากที่พามาชมบอนสีสวยๆของขยันเที่ยวแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยว Channel นะคะ หรือถ้าอยากจะได้บอนสีนะคะ ก็เข้าไปดูในเพจขยันเที่ยว Channel เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมก็จะอัปเดตบอนสีให้ดูทุกๆวันนะคะ ว่ามีบอนสีอะไรใหม่ๆบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวยจัง